เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม pariwat เองวันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจนะครับนะไม่ได้มาเล่นกันนานเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตามหาเรือในจุดพักใจกันวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ผมจะไม่ใช้ตัวละครนี้หรอกเรามีคำสั่งเปลี่ยนตัวละครกันแล้วไงเอาตั้นเปลี่ยนกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตามตั้นเปลี่ยนกันเลยครับน้องชายชี โดมินัส โอเคนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบ้างผมก็ไปเอาตัวละครใครมาไม่รู้แหละน่าจะเป็นของต่างชาตินะนี่เป็นไง <laughs> สานฝันคนไม่มีของ limited ไงอืมมาแล้วล่ะ มันสามารถก๊อปคนอื่นได้นะครับคนโดนนะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกัน ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
แล้วมึงมาเสือกคุยอะไร จะตามทำไมเฮ้ย
อุกากะ
ถึงแม้กูจะอูอูกาก้าแต่มึงอะมึงมึงมึงแค่แมวอ้วนงูตัวนึงไอ้สัตว์
คือพูดตะกุกตะกักเลยไอ้เหี้ย
แย่แล้ว อู้
อูไปดิเหี้ยแมวมึงเอ้ยควาย
โอ้ยโดนด่า
แล้วเข้าใส่มัน
แต่ละ
ลิงเจอบานาน่าลิงเจอบานาน่า
เอ้ยดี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 เอ้ยโอ้ยเก็บเหยื่อไว้ก่อน
อู้อู้อู้บานาน่าอู้
เสือไอ้เหี้ยไม่ต้องเสือหรอกไอ้ควาย
บานาน่าบานาน่าอู้อู้
กล้วยกล้วยดิกินกล้วยดิกล้วยดิกล้วยกล้วยดิกล้วยกล้วยไปไหนอ่ะมากินกล้วยกันเนี่ยกล้วยกล้วยกล้วย
กูถึงจะเป็นลิงแต่กูไม่เด็กกูเลยไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยกินอะไรอะทีนี้
ก็ไม่โวยวายจัด
โอ้โหน่ารักจังเลย น่ากินมาก
โอ้ย กูตกใจ
คนนึกว่าน่ารักใส
ตกใจโอ้ไม่เอาไม่เอา
เมียวเมียวเมียว
ๆหรือว่านี่ลูกเราวะ
เมียวเมียว
ลูก
ไม่เอาไม่เอา
ไปกูมีแกเว้ย
เอ้ยไอเสื้อส้มมันจะเป็นตัวเสื้อส้มปะ
เคย
เห่าแม่งโดนด่าพ่อเลยเนี่ย เฮ้ยเอาหวังเอาหวังเอาหวัง
Yes.
เอาวางเอาวาง
เอาหวังอะไรไอริวไอริวรู้ป่ะเอาหวัง
เอาวางเอาวางเอาวาง
เอาหวังไอ้
เอาหวังเอาหวังเออเอาหวังเออ ขำด้วยขำด้วย <laughs> เหมือนรู้ตัว เฮ้ย
ไปเห่าใส่วันนี้ไปเห่าใส่วันนี้แบบที่มึงเห่าใส่ผู้หญิงอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักบอล
กูตกใจไอ้เหี้ย
โรนัลโดใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อช้างในบุรีรัมย์ โรนัลโดอยู่บุรีรัมย์
โรนัลโดโรนัลโดย้ายค่ายแล้วเหรอ มาอยู่บุรีรัมย์แล้วเหรอโรนัลโด ซื้อตัวมากี่บาทอะ
อะไรอะ
อยู่อานาเซอร์แล้วไม่ลุงเลยไปลุงบุรีรัมย์แทน
ไม่ใช่โปรตุเกสเหรอ
เหี้ยตกใจสัส อะไรวะ
อะไรวะ
อายุเหรอ
เอ้ยตันก๊อปไปโรนัลโดป่ะ แบบก๊อปไปโรนัลโดอ่ะ
แต่มันพูดไม่ได้นะมันพูดไม่ได้นะ
เอาคนไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะโรนัลโด
อันนี้อันนี้เอาเอาเอาไปไปไปให้ละให้ละ ก๊อปเลยก๊อปเลย ก๊อปยังก๊อปยังก๊อปแล้วมานี่ Yo what's up bro Yo what's up bro Yo what's up bro
มาเป็นสามเลย
อะไรอ่ะ ฮะสาม
งงดิ
เฮ้ยเอางงงง
เฮีย
เต้นเลยเต้น โรนัลโด
โรนัลโดใส่เสื้อ
ใครโรนัลโดตัว
โรนัลโด โรนัลโดใส่เสื้อบุรีรัมย์ โรนัลโดใส่เสื้อบุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์ พี่อันนี้ค่าตัวเท่าไหร่กันอ่ะ
ไอ้มันถามมันกูเลย
ค่าตัวค่าตัวหนึ่งบาทครับ
สามสองหนึ่ง
พี่แอมมัน
เดินมองดิมองดิ
อะไรอ่ะมันมีร่าง มันมีสองร่างวะสามร่างทำไงวะ
เดินวนเลย
มันตอบได้
ฮะ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้หรือเปล่า
เอ้ยนึกว่าจะรู้นึกว่าจะรู้จริงรู้ไม่จริงนี่หว่า
มันแต่งตัวยังไงอ่ะ
โอ้
โห
โห
น้องรอดมาได้ยังไง
น่าจะอยู่ป สี่
เฮ้ยกูเซ็งกับโรนัลโดบุรีรัมย์มากูถ่ายไง
โรนัลโดบุรีรัมย์
โรนัลโดไม่อยู่บุรีรัมย์พี่เอ้ย
เย้ ไอ้เหี้ยกูเจอมาสค์ไรเดอร์มาแปลงร่างไอ้สัส
ไหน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 
นี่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 ไม่เปิดเสียงเพลงแปลงร่างเลยไอ้เหี้ย พี่ชายแปลงร่างให้ดูอีกสักรอบสิโคตรเท่เลย
ล็อกกำลังแล้ว
ชอบจัด
กำลังแล้ว
พี่ชายผมอยากเห็นแปลงร่างแปลงร่างให้ผมดูหน่อย
ผมแปลงร่างพอแล้ว
ไหนอะผมจะไม่
ผมก็ซื้อมาเมื่อกี้เองผมเพิ่งเดินมาผมไม่เห็นไม่ทัน
ได้ได้พี่ชาย
เฮ้ยรอแล้วรอแล้วรอแล้วรอรอ
เดี๋ยวกูแปลงร่างเลยไอ้เหี้ย
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
เอ้ยอย่าคัดดีอย่าคัดดี
ผมจะแบบอยากจะกำคอตัวเอง
ไหนอะพี่ขอดูหน่อย
อะไรขอดูหน่อย
เตรียมอยู่เตรียมอยู่เตรียมอยู่
ไม่น่าพูดเลย
เตรียมอยู่
ขอดูป๊อปหยาบไหมอยากเห็นป๊อปหยาบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดอร์ไว้
ไหนมาเลเดอร์ไหนมาเลเดอร์มาเลเดอร์
เอาเอาตาม
เอ๊ะไม่เอาป๊อปสยามอ่ะเอา
มาเลเดอร์มาเลเดอร์
มาเลเดอร์ก่อนดิ อ้าวรอ
เออขอก่อนนะกูขอก่อนอ่ะ
เอามามามา
ผมขอก่อนผมต้องได้ก่อน
รอ
เออใช่ขอมาเลยก่อน
เสียงเสียงที่แม่ง
มามามาพี่
ทางดอยเซอร์
ทีนี้ผมไม่ใช่ของเล่นละ
กูกลายเป็นดอยเซอร์แล้วล่าสุดไอ้เหี้ย
บุ๊ก
รู้ป่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊
รอรอรอ
ดีดิ
รอแล้ว
เฮ้ยไม่เคยแจ็คสัน
ไหนอะไหนอะ
ของแกไว้ซะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เฮ้ย
เฮ้ยแยกแยกร่างด้วยเหรอ แยกร่างด้วยเหรอ
เฮ้ยแยกล่าง
อ้าวแล้วกูขโมยแล้วไงกูไปแล้ว แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไงกูไปแล้วเออ กูไปแล้ว เฮ้ยเจ้าของร้านมาวิ่งเจ้าของร้านมาแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เจ้าของร้านมาแล้วดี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 แล้วเอาร้องเลยโดนกลับล่างเอาโดนแล้วล่ะกูจะใช้ตัวนี้ตลอดไป
มันมีอีกร่างหนึ่งอ่ะสีขาวอ่ะ
จริงๆสีขาวด้วยเหรอโอ้โห
เออมันแปลงร่างเป็นสีขาวตอนแรกอ่ะเฮ้ยถ้ามันแปลงร่างกลับเราแปลงร่างตามนะ
ได้เลย
เฮ้ยร่างของเขาหรือเปล่า
ระวังระวังระวัง
เอาวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วแล้ว
เอาแล้วโอ้โหโอ้โห
อุ้ยลำลำลำ
ลำลำลำโอ้
เฮ้ย
อุ้ยโคตรเท่อุ้ยอุ้ยร่างนี้เท่จัด
ที่แม่งไม่หยุดว่ะแม่งเก็บของได้
ทำได้ไงเนี่ย
แล้ว
จริงแล้วสมมติว่าถ้าผมไม่ใช่คอมเมนเดอร์อย่างเงี้ย
ทำได้ไงเนี่ย
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่ดูอ่ะเราไปดู
แปลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ทำได้ไงเนี่ย
ด้วยซ้ำอ่ะว่าเกิดอะไรขึ้นผมไม่เป็นแล้วคอมเมนเดอร์อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วไม่ได้ไม่ได้
ทำได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีนารูโตะไหมเนี่ย มีนารูโตะไหมเนี่ย
ทอมแอนเจอรี่ป่ะผมว่าทอมทอมแอนเจอรี่มันเขา
เฮ้ยเอาแบงล่างเอาแบงล่างว่ะเฮ้ยแต่คนกูแบงล่างแล้วว่ะ อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ไม่ข้ามเซิร์ฟ
โอ้ยเอาละ
เดี๋ยวไปยืมน้ำก่อน
เหี้ย
ของแก
ทำได้ไงวะเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
ไม่เลย
เห็นไหมวะมีแวววะ เอาหวังเอาหวังเอาเห็นเอาหวังวะ
หาพ่อไหม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยจะด่ากันทำไมวะเฮ้ยคนไทยด้วยกันแล้วก็จะร้องเพลงชาติให้ฟัง
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอ้ย พูดให้ฟังหน่อยด่ากันทำไมคนไทยด้วยกัน
ครับครับ
อาโอจีเต อา
<laughs> เดี๋ยว มีเพื่อนแล้ว
ต้องลองเต้นไหมลองเต้นไหม
อันนี้พ่อกับแม่พ่อแม่หนูปะเนี่ย
แม่จ๋ากดกด
อะไรอะ
กด sitting sitting sad อะ sitting sad
ทำไมอะทำไมมันมันอะไรอะ
เขาแตะเลยเขาแตะเลย
เออเดี๋ยวทำด้วยทำด้วยทำด้วย
เต้นเลย เขาแตะเลย
อะไรวะแป๊บนึงกดท่าไม่โดน
โอ้โห
น่ารักอะ
ตึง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 
ไอ้เหี้ยแม่ง
ครับมันรู้มันรู้
ฆาตกรรม
ฆาตกรรมก่อนเอ้ยดูให้น้ำด้วย
กินต้มอึ่งเลยค่ะเห็นได้กินต้มอึ่งเลยค่ะ
อึ้ง
กบกบ
I wanna take you, I, I, I wanna take you, I, I, I wanna take you, I wanna take you out. I, I, I wanna take you, I, I, I wanna take you, I, I, I wanna take you, I wanna take you out.